You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานสวยๆมาให้ชมนะคะ ใครที่กำลังมองหางานสวยๆเนื้องานที่สามารถไปตัดชุดเป็นชุดไทยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงก็ยิ่งสวยนะคะ วันนี้มาเป็นเซตเลย ใครซื้อแยกก็ย่อมได้เช่นกันนะคะสำหรับผ้าไหมสีพื้นนั้นก็จะมีขนาดของผ้านั้น2หลานะคะ ราคา 1,450 บาท เนื้อเนียนสวยรุ่นเพชรนะคะสำหรับผ้าถุงผ้าซิ่นนั้นก็จะเป็นงาน 14 ตะกอทอยกดอกสวยงามมากๆค่ะ ราคาผืนละ 2,200 บาทนะคะ ขนาดของผ้าก็ยาว 2 หลานะคะ สามารถตัดเป็นชุดได้เลยนะคะ ไม่ว่าเสื้อหรือผ้าถุงแมทกันได้สวยมากมาเป็นเซตหรือใครจะซื้อยกเซตก็ย่อมได้ค่ะ 3,550 บาทนะคะ งานสวยมากๆค่ะ ทางร้านนั้นก็จะอาบน้ำยาพร้อมส่งด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาชุดก็สามารถไปชมพร้อมๆกันนะคะ สวยงามมากๆ มีหลายสีสันให้เลือกนะคะ แต่ละสีสันมีแต่ความงดงามสวยเรียบหรูจริงๆ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ นานๆสายก็จะเอามาลงให้ FC นั้นได้ชมรีบจับรีบจองนะคะ สวยงามจริงๆ ที่สำคัญไม่แพงด้วย ทางร้านนั้นก็จะอาบน้ำยาให้นะคะ รายละเอียดต่างๆสายก็ได้แจ้งไว้หน้าคลิปนะคะ ความยาวและชิ้นงาน รายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมได้ งานสวยมากค่ะ สวยเรียบหรูดูดีจริงๆนะคะ ใครที่มองหาเป็นเซตรีบจับจองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สอบถามทักทายมาได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Light Bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time it's